สวัสดีจ้า Umim is Happy มีสูตรปีกไก่ย่างนุ่มฉ่ำหอมเครื่องหมักเข้าเนื้อสีเหลืองสวยน่ากินแบบนี้ ชวนให้นึกถึงปีกไก่หน้าโรงเรียน ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน กินกับส้มตำเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านกันจ้า
ไก่ย่างสุกแล้วรีบทำส้มตำเลย อันนี้ตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะ
ชนไก่กัน
ปิ้ง
ขั้นตอนแรกมาล้างไก่ให้สะอาดกันค่ะ อิมจะใช้เกลือเม็ดใหญ่นะคะ ขยำเกลือแบบนี้นะ เพื่อจะได้ลดกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็เอาสิ่งสกปรกออกนะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าออกค่ะ ล้างน้ำเปล่าออกให้ดีๆนะคะ สักประมาณ2รอบค่ะ ถ้าเกิดว่าล้างออกไม่หมดเดี๋ยวไก่จะเค็มค่ะ ต่อมานะคะ เรามาตำเครื่องสำหรับหมักกันค่ะ อิมจะใช้เม็ดลูกผักชีนะคะ ที่คั่วแล้วนะ 1 ช้อน พอโขลกจนละเอียดดีแล้วใส่พริกไทยเม็ดอีก 1 ช้อนค่ะ โขลกเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำหมักกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรหมักสำหรับทำขายนะคะ รสชาติจะเข้มข้นมากๆค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว 5 ช้อน เกลือป่นเม็ดเล็กอีก 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนค่ะ ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บอีก 1 ช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมหวานแบบเป็นธรรมชาติค่ะ สามเกลออีก 1 ช้อนนะคะ เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเม็ดลูกผักชีแล้วก็พริกไทยที่เราโขลกให้ละเอียดไว้แล้วนะคะ ใส่ผงขมิ้นอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้สีสวยงามนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างครบแล้วก็ใช้ช้อนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็เอาไก่ที่เราล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ ลงไปหมักเลยค่ะ อัตราส่วนเครื่องปรุงนี้นะคะ ใช้สำหรับปีกไก่ 1 กิโลกรัมค่ะ ตอนเอามาหมักก็ขยำให้นานหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนพอนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่นะคะ ไปแช่ในตู้เย็นนะ แล้วก็เอาไปหมักค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ 3 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าข้ามคืนยิ่งดีนะคะ มาเสียบไม้ปีกไก่กันค่ะทุกคน ผมก็จะแช่ตัวไม้เอาไว้แล้วนะ แช่น้ำเอาไว้ค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้กันไหม้นะ วิธีเสียบก็คือเหยียดออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ไม้ค่ะ เสียบเข้าไปเลย นี่เห็นไหมตรงแล้ว ทำไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะ 1 กิโลได้ 10 ไม้ค่ะ แล้วก็วางลงหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ จะวางได้กี่ไม้เนาะ3 ไม้ 4 ไม้ อุ้ย เอาด้านนี้ขึ้นก่อนดีกว่า ฟึบ เข้าอบกันค่ะ ตั้งไฟนะคะ อยู่ที่ 170 ก่อนนะ แล้วก็ 10 นาทีค่ะ ครบเวลารอบแรกมาดูกันค่ะ ว้าว เหลืองสวยนะ กลับด้านกันค่ะ อุ้ยน่ากิน โอเค กลับด้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าอบอีกรอบหนึ่งนะ
รอบ2อิ๋มจะเอาฟอยล์มาปิดตรงปลายปีกไก่เพื่อกันไหม้นะคะ
อบรอบที่2นะคะ ใช้ไฟ 170 เท่าเดิมค่ะ อิมจะอบแค่ 5 นาทีนะคะ ไก่ย่างสุกแล้วรีบทำส้มตำเลย ได้ยินเสียงหม้อทอดดังพอดี อันนี้ตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวใส่ มะเขือ ทำแบบแม่ค้าส้มตำเลย แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า
โอ้กลิ่นโชยมาเลย
โอเค เสร็จแล้วทุกคน นี่ โอ้ สีสันน่ากิน เสร็จแล้วมาดูกันค่ะ ว้าว หอมมาก เหลืองสวยใช้ได้เลย เอาไปเตรียมกินกับส้มตำกันค่ะ
อันนี้คือที่อบรอบ2นะคะ จะเอาให้ดูใกล้ๆ เนื้อฉ่ำมากๆเลย ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำครบแล้วมากินข้าวกันค่ะ
อุ้ยน่ากิน กินกี่ไม้
หมดเลย
หมดเลย <laughs> ว้าว สีสวยมาก หอม
หอมมาก
ว้าว ตำยกครก
อ่ะ
กัดไก่เลยอย่างแรก ข้าวเนื้อ
กินข้าวนอกบ้านนะ
ใช่แล้ว <laughs>
ไก่ฉ่ำมาก อืม
ทำข้าวเนื้อมากๆ หอม
อืม อืม
นุ่มนะ กำลังดีเลย
ชนไก่กัน
ปิ้ง <laughs> ไก่ชน
ไก่ชน
เป็นงี้เหรอ
แบบเนี้ยอร่อยเลย
เมื่อไหร่กรุงเทพจะหนาวมั้ง ต่างจังหวัดเขาหนาวกันแล้วนะ
อืม
นี่แบบถ้าเกิดมานั่งกินนอกบ้านนี่ถ้าเกิดบรรยากาศมันเย็นๆหน่อยนะมันแบบดีมากเลย
เอา บนหนาวยัง
อุบลหนาวแล้ว พ่อบอก18องศา
โอ้โหหนาวมาก นี่คนละประเทศ แต่ฝีมือส้มตำนี่ ไม่เสียชื่อนะสาวอุบล
<laughs> ไม่ธรรมดา อร่อย เติมพลังก่อนวันจันทร์ นุ่ม โอเคค่ะทุกคน อร่อยมากๆเลย อย่าลืมไปทำทานดูนะ เนี่ย ปีกไก่ย่างเข้าเนื้อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆด้วย สูตรก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปทำครัวดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ติดตาม Umim is Happy ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ อร่อยมาก
กินต่อไม่รอแล้วนะ
อืม น่าจะหมด
<laughs> หมดแน่ ส้มตำก็แซ่บ
อืม หมด
ดีงามอ่ะ
ไปลูกไปกดกล้องสิ
<laughs> มา ปิด ตอนแรกอ่ะ คิดว่าจะเป็นข้าวเช้า
อืม ตอนเนี้ย
จะหมดแล้ว อุตส่าห์หุงข้าวเหนียวเพื่อ
<laughs> ทำเพิ่มนะ
<laughs> น่ากลัวจริงๆ